คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมตลาดน้ำนะครับผมวัยรุ่นนะอ่าเอาเรื่องนะครับผมไป ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะวัยรุ่นก็ตามสเต็ปนะครับป๋าปอนมาต้องซื้อฟีเจอร์นะครับนะเออใครอยากให้ป๋าปอนไปเล่นเกมอะไรดูนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นนะจัดไปวัยรุ่นบิกาจูนะครับผมนะไม่ขอพูดเยอะนะครับแจะครอนะครับนะ ก็โอเคมาขอซื้อไปเลยเบสสามสิบนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบนะเราซื้อแบบวัดใจไปเลยไตจะพังหรือไม่พังเดี๋ยวมาดูกันนะครับรู้เรื่องนะ นะขอสวยๆนะครับผมเออ อ่ะโอเคนะครับสิบสองหมุนนะครับผมนะมา จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมวัยรุ่นนะเออรู้เรื่องนะ โอ้โห อ่ะโอเคนะครับมาสวยๆสักดอกหนึ่งนะครับผมบอกปอบ โอ้โห <coughs> น้ำตาจะไหลนะฮะ <coughs> ก็ขอไปด้วยนะวัยรุ่นนะ เป็นเสมหะนะ อ่ะจัดแบบโจ๊ะๆนะครับ <coughs> ก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะวัยรุ่นนะเออ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเมื่อคืนก็ลงคลิปไปแค่คลิปเดียวนะครับเอออ่ะโอเคนะครับผมเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วนะครับวัยรุ่นโอ้โหเกินไปวุนะ แล้วก็โดนโอ้โหโดนด้วยนะประเด็นโอ้โหน้ำตาจะไหล มาหมุนเองไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้ยหัวจะปวด อ่ะไป bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่นโอ้โหเสียงเปลี่ยนมากเลยนะ <coughs> ก็ขอไปด้วยนะครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับนะเออมา โอ้โหน้ำลายเหนียวจัดนะครับขออภัยจริงๆเมื่อวานก็โอ้โหใครที่ติดตามผมอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมลงไปแค่อย่างละคลิปนะ ซื้อไปได้ไหม bet ยี่สิบนะครับผมมา ซื้อ bet สามสิบไม่ได้เราก็จัด bet ยี่สิบนะครับมา ไม่ขอพูดเยอะนะครับนะเจ็บคอ อ่ะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่นนะเออรู้เรื่องนะครับผม <coughs> โอ้โห มาเจียมๆหน่อยนะครับไม้แรกก็โดนซะแล้วนะครับผมวัยรุ่น เกินไปไหมล่ะอูนะอูน่าอูน่าอูน่านะครับผม อ่ะสอสวยๆ โอ้โหโดนอีกแล้ว คือเกมนี้นะครับวายมันต้องมาคู่กันนะ สองตัวสามตัวมันถึงจะแตกดีนะ โอ้คอมโบก็ไม่ไหลเลยนะครับวัยรุ่นอะไรกับนี่โดนจริงๆด้วยเหรอ เดี๋ยวจะลงด้วยคลิปนี้ถ้าโดนนะหมั่นไส้นะครับผมเจ็บคออะไรขนาดนี้นะ เฮ้ย เกินไปวะนะ โดนแบบยับยับเลยเนี่ยครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหล เอช่องหนึ่งมาลูกพ่อสวยเออมันต้องมาประมาณนี้เลยวัยรุ่นสวย โธ่เอ้ยนี่แต่ละชุดเป็นไง โอ้โหถือว่าได้น้อยอยู่นะ ถือว่าได้น้อยนะครับผมมากดหยุดไปเลย อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับมันต้องประมาณเหมือนเมื่อกี้อะแต่ว่ามัน มันคูณน้อยไปนะครับแล้วก็ยังไงอะ ได้ตัวถูกนะครับมาขอแค่แค่สักรอบนึงมา ขอไปเบียดห้าสิบเลยนะครับไปรุ่นนะอ่ะโอเคนะครับให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยมา รอบนี้ได้ห้า scatter นะครับสิบสี่หมุนนะวัยรุ่น คือต้องขอสวยๆนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยแจ้งเตือนบักปอบมึงเอ้ยมีแจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย น้ำตาจะไหล อ่ะกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับผมไม่รุ่นนะเออ <coughs> ก็ขอไปจริงๆเจ็บคอจริงนะครับ ต้องไปหากินน้ำชงน้ำชาสักหน่อยแล้วแหละนะครับเออ โอ้โหว้าวรัวๆอีกแล้วนะครับ ว้าวรัวๆอีกแล้วเกินไปกูนะเกินไปนะครับผมโอ้โหเป็นไง ว้าวรัวๆเลยนั่นนะ โอ้โหน้ำตาจะไหล โอเคอะไรต่อวะเนี่ยสวยเอต่อเฮ้ยน่าจะได้อยู่นะดอกนี้เฮ้ย โอ้โหผมนึกว่าเต็มแผงนะครับไม่เต็มนะ เออไหลสักหน่อยก็ดีนะครับกดหยุดไปเลย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมมาสองรอบขอสวยๆหน่อย ความหวังสุดท้ายนะครับ โอ้โหไม่ไปต่อดีกว่าวัยรุ่นผมคิดว่าไม่ไปต่อดีกว่า เพราะคิดว่ามันน่าจะ โอ้โหดูไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะ เราพามาเท่าไหร่วะลืม พามาประมาณสัก เราพามาเท่าไหร่ผมลืมนะผมจำไม่ได้นะแต่ผมไม่ไปต่อนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ แล้วก็ซื้อก็ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะเราซื้อไปเท่าไหร่สามพันเจ็ดร้อยนะครับได้มาสี่พันหกร้อยก็ได้เก้าร้อยกว่านะวัยรุ่นนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับเออก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับวัยรุ่นเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ